สวัสดีครับ เราจะมาแกล้งหมา อี พี สองกันนะฮะ
จาก อีพีแรกนะครับ
อุปกรณ์อุปกรณ์ครับก็มีแค่บอลกับ
ลูกบอลนะครับ
เสื้อผ้าและก็รองเท้านะฮะ จะบอกทำไม
คือมันต่อจาก อี พี ที่แล้วนะ
อี พี ที่เรา
อี พี ที่แล้วเคลี้ยงหินนะครับ อี พี นี้จะทำอะไรนะครับ ไม่รู้นะครับ แล้วแต่ channel เป็นบ้าท้าดวลคิดกำหนดขึ้นมา
ต้องอย่าให้มันรู้ตัวด้วยนะฮะ
เออเออ
ต้องอย่ารู้อย่าให้มันรู้ตัวเลย
เอาบอลถลายไปอย่างเดียวก็ได้ไม่ใช่หรอ
โดนเราจะเอาใหม่นะเพราะมันจะไม่โดน
เกิดเลย มันอยู่นี่นะครับ อันนี้หมาหมาเนรคุณนะครับ ไอเนรคุณ มันชื่อว่าไอเนรคุณนะ
โอ้ยไม่โดน
ประวัติของมันมันเนรคุณผมนะครับ ผมให้กระดูกมันกินแต่มันมันกัดผม มันเป็นหมาที่
ติดอันดับสิบอันดับที่กระดูกใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมันเขาก็ให้มันกินไปแล้วอะแต่มันยังมามาไล่เขาอีกนะครับ
เออใช่นะครับ
มาเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตากล้องนะครับ
มันมันโคตรเนรคุณนะครับ
อ่ะให้ตากล้องล้างเอ้ยให้ตากล้องล้างแค้นมั้งฮะ ไม่รู้จักที่ต่ำที่สูง หมาหมาตัวนี้ โดนไหม มาอีกแล้วมาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วมาดูกันนะ ดูกันมามามา โดนมา แค่หมาตัวที่ในละคุณนะ ตัวที่มันในละคุณนะ วิ่งก็เลย ตูดมันกัน กา เอ้ย ซูมกันซูมกัน นะหมามันอยู่นู่นนะ หมาหายไปแล้ว แต่คนยังอยู่ฮะ เป็นอะไรที่แบบว่า ระเบียนพอมอ อันนี้ไม่ใช่รถผมนะฮะจะไอ้ที่ถ่ายทะเบียนเมื่อกี้ เฮ้ยงูชิบหาย